Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด
เอามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีจังหวะที่ราคาทองคำเพิ่มช่วงบวกแรงๆแล้วก็มีพร้อม volume ด้วยเนี่ยครับสองรอบด้วยกันโดยถ้าหากว่ามองภาพรวมตอนนี้กลับมาอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญที่ทางด้านของ Classic Gold ได้ให้ไว้ตั้งแต่ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวนี้มองว่าภาพลบที่เราเห็นตลอดสองเดือนเนี่ยถูกลบออกไปแล้วหรือยังครับ
ค่ะก็ต้องบอกงี้นะคะว่าในช่วงระยะสั้นนะคะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ที่ราคาทองคำนะคะถือว่า หลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ลงมานะคะแล้วก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็อย่างล่าสุดนี้นะคะพอราคาทองคำสามารถเบรกระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ขึ้นมาได้นะคะก็ถือว่าในระยะสั้นนะคะกลับเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่าสามารถประคองตัวแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็จะเห็นได้ว่าวันอังคารที่ผ่านมานะคะราคาทองคำก็สามารถทะลุขึ้นมานะคะเนื่องจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะออกมาที่ระดับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน รายนะคะซึ่งต่ำกว่าที่คาดที่ระดับ หนึ่งแสนแปดหมื่น รายค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำนะคะทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาแรงในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะคะแล้วก็เมื่อวานนี้นะตลาดบ้านเราปิดนะแต่ว่าตลาด ทั่วโลกก็เปิดนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยังสามารถโฮที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญได้นะคะแล้วก็ยืนอย่างเช้าวันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นทิศทางที่มีโอกาสที่จะปรับตัวบวกขึ้นมาต่อได้ในระยะสั้นนะคะก็ถือว่าสามารถเบรกตัว downtrend line ที่ทำไว้ตั้งแต่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญลงมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะไม่หลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็เป้าใหญ่ๆก็อาจจะเป็นที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญตรงนั้นนะคะแต่ว่าถือว่าในระยะสั้นก็มีแนวต้านหลายๆ step ที่จะต้องผ่านไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะแนะนำว่าในระยะสั้นนะก็ดูแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญเป็นไฮเดิมไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดทะลุผ่านไปก็มีแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็ในระยะสั้นนี้นะก็แนะนำว่าถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะก็แนะนำอาจจะเข้ามาสะสมซื้อได้นะคะแล้วก็ เป้าหมายทำกำไรก็บริเวณแนวต้านต่างๆนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเป็นเป้าไปนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะ ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐด้วยนะแต่เห็นได้ว่า
ครับ
พอวันอังคารนะตัวตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาต่ำกว่าคาดนะคะค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนทองคำให้มีการปรับตัวขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ค่ำคืนนี้จะมีตัวเลข จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ต้องติดตามนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามในช่วงนี้นะจะเห็นได้ว่า ถือว่ามีการเล่นข่าวเรื่อง อาจจะมีการคงมาตรการ คิว อี จนถึงสิ้นปีนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทองคำแล้วก็อาจจะต้องติดตามการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้าอีกทีนะคะแล้วก็คาดว่าในสัปดาห์นี้นะก็ราคาทองคำก็น่าจะเป็นในลักษณะ sideway up ขึ้นไปค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของตัวกรอบฟิวเจอร์ล่ะครับประเมินไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future นะคะ ซีรีส์ แนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เบื้องต้นสามารถถือข้ามสัปดาห์ได้ไหมครับคุณนัทครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ยังอาจจะถือได้นะคะก็สามารถเวลาราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณหนึ่งพันสามร้อย
ครับ
เหรียญนะคะก็อาจจะเข้ามาสะสมซื้อนะคะก็เก็งกำไรค่อยไปปิดแนวต้านนะคะแต่ว่าถือว่าภาพในระยะสั้นเนี่ยกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นแต่ว่าในระยะยาวยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่ค่ะ
ครับ ครับได้ครับเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับราคาทองคำล่าสุดครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญต่อทริออนซ์นะครับ